พาไปสำรวจบริษัทรับเหมาก่อสร้างในตลาดหุ้นไทยกันค่ะ เริ่มกันที่ อาร์ ที เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างวิศวกรรมโยธาและธรณีเทคนิคค่ะ ตัวอย่างโครงการ โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ เด่นชัย เชียงราย เชียงของ มูลค่าโครงการ สองร้อยสิบสาม ล้านบาทค่ะ สอง เอ็น แอล เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างขนาดกลาง ตัวอย่างโครงการงานก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลพระมงกุฎ มูลค่าโครงการ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ สาม Civil เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างโครงการในแนวราบ ตัวอย่างโครงการ โครงการก่อสร้างทางพิเศษระหว่างเมือง สายบางปะอินโคราช ตอน สามสิบเอ็ด มูลค่าโครงการ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ สี่ ทีม จี เป็นบริษัทบริหารโครงการและควบคุมงานก่อสร้าง ตัวอย่างโครงการ โครงการก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ระยะที่หนึ่งคลองหก มูลค่าโครงการ ห้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ